สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่หน้าบ้านพ่อสีครับพี่น้อง ครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ครับ พามารับชมไพ่พ่อสีว่าเพิ่นจะฟันจะเน้นตัวใดครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับเนาะ เอาบ่หลายครับผม ไปฟังไปชมนำกันครับ พ่อสีนี่ครับ เลขเด่นเลขวิ่งนี่ถือว่าแม่นเด้อครับท่านผู้ชมครับ ที่ผ่านมาครับก็สองงวดนะครับเนาะ สองงวดติด จับคู่นะครับเนาะ 94 83 ครับ เอางวดนี้ครับท่านผู้ชมครับ มารับชมนำกันครับ สวัสดีครับพ่อ
อ้าว สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย ลืม
ลืมตัว ลืมหยังพ่อ
51 แม่เลขแม่
โอ้
ครับ เอาเลขติดพ่อคือว่า 5 นี่จะมาหลักร้อย
5 มันมาอยู่ บัด 5 มันมา 51
ครับผม โอ้ แต่ว่าที่พ่อให้ไว้นี่ 567 นะครับเนาะ
เออ
เลขติด 567 ครับ แล้วก็ฟันที่ 7 กับ 6
เออ
เนาะพ่อเนาะ
เออ
7 กับ 6
51 ค่ามันอะไร
เอา มักมาเพิ่มอีกบ่พ่อ หรือจังใด หรือได้ตามสูตร
อันตามสูตรมัน 51 ก็ได้ให้พวกนั้นอยู่ ลืม
ครับ
ลืม พวกดอลลาร์อยู่
ครับ
51
เพิ่มฟันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะพ่อ
51 เนี่ย โอ้ เลขมันมักเอา 71 กับ 63
ครับ
71 กับ 63
โอ้
ถ้าเพิ่ม 51 อีกตัวหนึ่ง
เออ 51
เพิ่ม 51
ค่ะ
ลืม
ฝันดีปะค่ะ
โอ้ย มันเอาบ่ได้เลยงวดนี้ฝันแหม
ครับ
มันฝันไปตัวทีโพด ฝันว่าพุ่นน่ะไปลอยน้ำหนองแคพุ่นน่ะ
ครับ
โอ้ย ลอยน้ำหนองแค ยังลอยไปลอยมาน้ำหนองแค น้ำจนแห้งเบิดหนองแคนั่นแหม
อ่า
เอ้า
ครับผม
ฝันไป ว่าเป็นท่าฝัน ฝันหากวนคือกัน ฝันตัวเจ้าของก็ว่ามันสิถืก มันยังบ่ถืกเนาะ เลยบ่เอาคำฝัน เอาคำฝันมันบ่คิว
เอาเลขสูตรคำนวณนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
เอาเลขสูตรคำนวณนี่แหละ
ครับผม
มันจังอัน มันเคยเข้า มันก็จะบ่เข้าอยู่บ่
เอาจังหวะ
เข้าอยู่นี่
ครับ
เลขนี่
จังหวะไม่พ่อสีเน้นย้ำให้นี่แหละครับผม โอ้
นี่ละมันมี ใส่กับ 71 กับ 63 นี่กับ 51 นั่นนะ
71 63 51 โอ้ ครับผม แต่ว่าตัวเลขติดพ่อนี่ยังเป็น 567
เออ คือเก่า อันนี้คือเก่า
คือเก่า
เออ คือเก่า
567 ยังตก ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
เอาละวิ่งเนี่ยพ่อ
มันบ่หลุดดอก
มันบ่หลุดบ่
เออ เลขนี่งวดที่ว่า 7 มันบ่หนีดิ 7
ครับ
7 มันบ่หนีดอก
7 บ่หนี วิ่งนี่วิ่ง 7 กับ 6 คือเก่า
เออ 7 กับ 6
โอ้ เอานี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับพ่อสีให้ตองวดไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ติด 567 567 ครับ วิ่งพ่อสีมาวิ่ง 7 กับ 6 เอาพ่อเพิ่มตัวใดก็ครับ
51 51
เพิ่ม 51 เนาะครับเนาะครับ เพิ่ม 51 พ่อเพิ่ม 51 อีกคู่หนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับ
เออ เอาเท่านี้ล่ะ
เด่นตัวนี้เลยบ่พ่อ
เออ ซ้อกัน มันซ้อกัน มันมาเสมอกัน
ครับ
71 63 51
โอ้ คือจะเน้น 71 บอกพ่อ
มันมากันเด้
63 51 ครับผม
ตะกี้เน้นที่ 72 แล้วค่ะ
ครับ
นี่
เหมียว ครับท่านผู้ชม เอาเหมียว เหมียวตัวไหนเหมียว เหมียวมักตัวไหน
โอ้
เอ้า คือหานี่ เพราะว่ามามั่นใจโค้งสุดท้ายบ่ครับพ่อสี
หานี่ ย่านมันแล่นลงล่างแหม
ครับ
หาย่านมันแล่นลงล่าง
51 นี่นะ
51
ครับผม
คิดว่าครับ เขามันเป็นจังซี่ มันหานี่มันก็อยากแล่นลงล่าง
ครับ
แต่ว่ามันจะเข้าคู่บ่ แต่ว่า
ครับ
มันบ่พลาด
จับคู่พ่อสีมี 71 72 74 ครับ 61 62 6 เอ้ย 62 63 64 ครับ หานี่พ่อจับและเลขติดด้วยครับ มาเพิ่ม 51 เพราะว่า
พ่อมั่นใจว่ามันจะเป็น
มั่นใจจะเป็นล่าง
เออ ว่ามั่นใจเป็นล่าง
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ วิ่งยังเป็น 7 กับ 6 คือเก่าบ่พ่อ
คือเก่า คือเก่า
อ๋อ วิ่งกับ 7 กับ 6 คือเก่า
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน บ่ เออ ครับ ยังมั่นใจ 7 กับ 6 เอ้า 6 นี่พ่อ 61 นี่ จังได๋ ตามสูตรมีมาบ่ หรือบ่มัก
โอ้ มันคือบ่มักปานใด
บ่มักติพ่อ
เออ บ่มัก
โอ้
แต่ว่ามันมา มันก็อยากมาฝืดอยู่แหม
อันใดก็พ่อ
มันอยากมาฝืด
มาฝืด ไอ้ 61 เนี่ย
มันอยากมา
โอ้
ตอนเป็นเลขดังนี่พ่อ
ก็มันนั่นล่ะ มันดังอยู่ แต่ว่ามันอยากมาฝืดๆ จังได๋
ครับ
นั่น นั่น
แต่ว่าพ่อ 61 นี่บ่จับคู่
บ่ บ่
ครับ
บ่จับ
บ่มัก
บ่ ที่ว่ามันฝืดแหมว่ามันออกได้อยู่บ่สิ
ครับ เอ้า แต่ว่าสูตรของพ่อก็มี 6 อยู่เด้ แต่ว่า 6 กับ 1 นี่ คิดว่าบ่มานำกัน บ่มาบ่พ่อ หรือจังได๋
บ่ คิดว่ามันบ่มานำกัน มันมายาก
มายาก
มันมายากไร มันมายาก
ครับ โอ้ พ่อสีฟันเลย 61 ไม่มา แต่ทั้งอื่นนี่ 61 มาแฮงนี่พ่อ
เออ แต่ว่า โอ้
เออ แต่ว่าพ่อสีนี่ก็เด่น 7 กับ 6 แต่ว่าน้ำหนักไปที่ 7 หลายกว่าบ่พ่อ
โอ้ 7 มาแฮงนี่
7 มาแฮงกว่า
7 มาแฮง
โอ้ ครับ นี่ครับ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายนี่ แล้วพ่อเนาะ
เออ เออ
ฟันให้ 71 63 51 ครับผม วิ่งยังเป็นวิ่ง 7 คือเก่านะครับเนาะ วิ่ง 7 กับ 6 นี่ครับ เป็นชุดบนล่างเด้อครับพี่น้อง ครับผม แต่ว่าเลขวิ่งพ่อนี่ถือว่าแม่นนี่
มันบ่เคยพลาดเนาะ
จับคู่พึ่งไอ้งวดที่ผ่านมาเป็น 82 นะพ่อเนาะ
มันเป็น 82
แต่ว่าที่เข้ามานี่งวด 94 งวด 83 นะพ่อเนาะ
เออ เออ
ครับท่านผู้ชมครับ จับคู่นี่ก็ถือว่ามาตรงๆ แนวทางของพ่อสี โอ้ เหมียวนี่ครับ <laughs> เจ้าเหมียว นี่ครับ เพิ่มขึ้นมาหาหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
เพิ่มขึ้นมาหาหนึ่ง โอ้ เอา ถามพ่อในอยละพ่อมักคู่ใดเป็นพิเศษงวดเลย
เลข ว่าเลขมันคือมัก มันมัก มันมักจังซี่ มันมักสองคู่นี่มันเลข มักสองคู่ 71 กับ 63
71 กับ 63
เออ
มักสองคู่นี่
เออ มักสองคู่
โอ้ ครับ แต่ว่าหาหนึ่งนี่
มักอยู่หาบ่
เอามาเพิ่ม
เออ เอามาเพิ่ม
โค้งสุดท้าย
เออ เอามาเพิ่ม
ครับ แต่ว่าก็มักคือกัน
มักอยู่
ครับ นี่ครับ พ่อสีก็ฟันให้ 71 63 51 แต่ว่าเลขวิ่งพ่อนี่ก็มี 7 กับ 6 เด้อครับ แต่ว่าพ่อว่า 6 กับ 1 นี่มานำกันยาก แม่นบ่พ่อ ตามสูตรพ่อ
เออ มัน
มันมานำกันยาก
มันอยากมายากแล้วมันอยาก
ครับ
เป็นจังไดล่ะ เป็นปุยๆ จังได
ครับผม พ่อคิดว่า 6 คือว่าสูตรพ่อนี่มานำกันยาก
พ่อมันมายากดิ
ครับผม โอ้
มายากแหละ แต่เขามันบ่อยากมานะ
ครับ
51 นี่มั่นใจฟันล่างเลยบ่ครับ
51 ลงล่าง
ครับ
71 63 นี่มั่นใจเป็นบน
เออ เป็นบน
ครับ
ค่ะ กลับบ่นี่
ว่ากลับนั่นแหละ
<laughs> แต่ว่าส่วนมากของพ่อนี่จะมาตรงๆ นี่เนาะพ่อเนาะ
เออ แล้วจะมันก็มาตรงๆ แต่ว่าตัวกลับมันก็หน่อยอยู่ดอก
ครับผม แต่ว่าไปกลับก็กลับไปเนาะพ่อเนาะก็แล้วแต่ผู้มัก
เออ กลับไป
ผู้มักตรงๆ กับตรงๆ เลยครับ พ่อสีว่า แต่ว่าพ่อ เลขวิ่งงวดนี้มั่นใจบ่ 7 กับ 6 นี่ มาแน่นอน
ว่ามาดิ
ครับผม
คือว่ามา เลข
ค่ะ
มาแน่นอนครับ พ่อสีเพิ่นว่าครับท่านผู้ชม ที่ผ่านมานี่ก็หลุดยากเนาะพ่อเนาะ
ว่ามันบ่ มันเคยหลุดดิ
เลขวิ่งเนี่ยมาตลอดครับผม ครับ 7 กับ 6 โอ้ เลขติด 5 6 7 โอ้ แต่ว่า 5 นี่ กันไว้51มันบ่พ่อ
ว่ากันไว้นะ กันไว้
แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ว่ามักเด้อครับโค้งสุดท้าย51ครับ นะครับเนาะ
คือว่ามันอัน 61 มันมา
แต่ว่าทั้งอื่นดังที่พ่อ 61 นี่
ก็แม่นมันมา มันสิยิ่งมา 51 ที่เขาบอก
ครับ เพราะว่าทั้งอื่นนี่แม่พ่อมา 61 นี่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าของพ่อสีนี่พ่อสีว่ามานำกันยาก ขันมากก็จะเป็น 51 บ่พ่อ
51 เนี่ย
51 โอ้ เอาครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอ นะครับเนาะ นี่ครับพ่อสีย้ำให้แล้วครับ โค้งสุดท้ายนะครับ อันนี้พ่อสีให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อครับ 16 กันยา 65 พ่อเพิ่นฟันให้โค้งสุดท้ายครับ เลขติด 5 6 7 ครับ วิ่ง วิ่ง 7 กับ 6 ครับผม เน้นที่ 7 นี่เป็นชุดบนล่างเด้อพี่น้อง 71 72 74 62 63 64 พ่อเพิ่มมาเพิ่มครับโค้งสุดท้าย 51 อีกคู่หนึ่งพ่อเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็ <coughs> เพราะว่าก็มั่นใจก็มาแรงครับ เน้นที่ 71 63 ครับท่านผู้ชมครับ เอานี่ครับพ่อเพิ่นว่าตรงๆนะครับเนาะ จะกลับไปกะแล้วแต่ผู้ชอบครับพี่น้อง เอาครับ ขอบคุณพ่อสีเด้อครับผม ครับ เอาพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขุสุขคนที่เราครับ เงินไหลนองทองนะครับทุกท่านเด้อครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ